สวัสดีครับ แมงเต่าทอง ชาแนลนะครับตอนนี้เราจะพามาดู
มีข่าวถึงขั้นนี้ข่าวถึง สัมภาษณ์ไม่ใช่
บรรยากาศลุงให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ
ทนายตั้มลุงจิมนะครับ
จนจบหรือยังไงคะ
คนไหนสนิททนายคนไหนสนิทผม
ไม่รู้ไงก็เห็นเขามากันเยอะแยะ
เนี่ยก็มีสองสามคนแล้วที่มาครับ
อ่า ลุง
ก็สำหรับเรื่องทนายเนี่ย มันก็เป็น เขาเขาเรียกความรู้ความสามารถของแต่ละทนายแต่ละคนมันคงจะมีความแตกต่างกันบ้างครับ แต่ด้วยความที่ผมเคยให้ทนายท่านเป็น เรื่อง คดีหมิ่นให้ ผมก็เลยเออ
อืม
ผมก็จะใช้บริการท่าน
อืมไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าทนายตั้มกับคนคนนั้นเคยมีเรื่องกันมาก่อน
อืม เขาเคยเป็นพี่น้องกันครับ ครับ
เขาน่าจะรู้กันใช่ไหม
ครับ
รู้ไส้รู้พุงกัน
ก็ประมาณนั้นครับ
อืม
นะแต่เห็นปิงงูงูกินไก่ครับ
ลุง อืมลุงยืนยันว่าลุงสู้ต่อไป
ก็ต้องสู้ครับ เราไม่ได้ทำอะไร เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ เราก็ต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมครับ
ที่เขาบอกว่าหมายจับใกล้จะออกวันวาเลนไทน์
อืม หรือมันใกล้วันวาเลนไทน์
มันจะมาลงแถวนี้ไหมลุงบ้านเราไหมหรือมันลงบ้านอื่น
ไม่รู้ครับตอบไม่ได้
หรือมันลงที่อื่น
ตอบไม่ได้ครับ ครับ
แต่ยืนยันว่าสู้ต่อไป
ก็ต้องสู้ครับ สู้ไปเรื่อยๆ ผมบอกว่าอายุความ ยี่สิบ ปีก็อยู่สู้ไปถึง ยี่สิบ ปีนั่นแหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ก็ งงแล้ว
ถ้าดึงไปลง YouTube นี่ YouTube เขาตรวจได้ไหมครับก็เป็นลิขสิทธิ์แจ้งมาเอ
รู้อ๋อแล้วเขาจะแจ้งลิขสิทธิ์อ่า
ไอ ตรวจเจอ
ก็มันจะมีบางช่องที่เขาใส่ ชื่อช่องเขาไปใช่ไหมลุงจิม
อ่าใส่ลายน้ำ
อย่างลุงจิม
ลายน้ำ
ว่าช่อง ที่เขามีความรู้มา
ก็พวกหนูก็ดูก็เลยงงว่า มันเป็นเจ้าของเพจมันเป็นเพจนี้ลงหรือเพจนี้มันอยู่แถวนี้วะก็เลยงงนะ
ไม่มีหรอกครับ
อืม
เออ
ดูเอา เขาเก่งครับเขาเก่งด้านนี้
เนี่ยพี่ตั้มบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะออยไปขึ้นเขาบอกว่าพี่ตั้ม ไม่เคยขึ้นนะพี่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 ตั้มพวกออยอะขึ้นบ่อยแล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรอ เดี๋ยวจะรอเป็นระยะระยะ วันนั้นน่ะ
เออ
ตอนคุณศิระเจนจาคะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
เออก็
ท่านศิระ
ครับ
หนูขึ้นนะ
มา นั่ง นั่งเก้าจุด
ใช่
นั่งเก้าจุด
แล้วคือ
ต้องรอคุณศิระนะ
แล้วคือตลกอีกคือพอจะถอดเสื้อเพนร้อนมันไม่ไหวพวกทีมงานเพิ่นก็ใส่รองเท้าส้นสูงมาตอนนั้นก็ยกหัว
ครับ
ที่นี่ได้บอกว่าเอาดีๆเด้อทนายตั้ม
แต่ แต่ถ้า ถ้าขึ้นตอนนี้ไม่ค่อยร้อนหรอก อากาศมันยังโอเคยังพอ
แต่ป่าข้างบนมันจะเป็นยังไงเนาะ
ป่าก็อย่างเงี้ยพี่ก็เห็นอย่างเงี้ย มันก็คงจะมีทางขึ้นอยู่หรอก ถ้าไม่มีทางขึ้นเขาจะขึ้นยังไง
พวกหนูลืมเบิดน่ะ ตะกี้แลนเหล่นคู่มือ ตอนนี้ลืมเบิดล่ะ
แล้วนมล่ะ นม นมไม่เอาอ่ะ นม นมอะไรเขาฟังนม
เอาลุงจะพูดเหรอ
อ๋อ ก็เจ้าของเขามาอย่างเมื่อกี้ทำไมไม่บอก
ไหนล่ะผู้ใดล่ะ
อ่ะ ไปแล้ว
ผู้ใดล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไป
สำหรับคลิปนี้แมงเต่าทองชาแนลขอจบ
ได้โชคของน้องชมพู่ก็เลยไปไหว้ตามสัญญา
อ่า อ่าคลิปแต่เพียงเท่า
อืม
แค่นั้นแหละ
นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจด้วยครับผม
เพราะว่า
สวัสดีครับ
มันก็พยายาม